ว่าสิเปิดตอนบ่มีเสียงรถ รถก็มาคือเก่า ตำข้าวปุ้น บ่แม่น ข้าวปุ้นยุบ มาเด้อแม่ แซ่บได้ เสียงหยังเนาะ แต่มีแฮงแท้ สบายดี มาพ้อกับนาตาลีกะเท พี่น้องคนฮักกันรักคนชังก็มี โอ้ย เมื่อยเพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮง หิวโพดหิวโพ หิวข้าว หิวข้าวขนาด มาแต่จอบเบิ่งอัน บ่อนเขาสมโภชพระ บ่อนเขาอัน บวชชีพราหมณ์มาแหละ แม่นอีหลี หิวข้าวบ่นี่พี่น้องเอ้ย ตอนตำบ่เห็น ตอนนั้น ตอนกินจั่งเห็นเด้อ ตอนตำบ่ให้เห็นมันพาว แมงวัน ข้าวปุ้นกับนมจีน ข้าวปุ้นพี่น้อง ซื้อมาแต่กลางทางพู้นแหละ รถพระเอกพระมา ยับมา ยับมา คัก คักแท้ๆ แซ่บแท้ๆ หิว หิวข้าว น้องเอ้ย มื้อวานก็หิวข้าว มื้อนี้ก็หิวข้าว มื้อแลงนะก็ไปผู้เดียวนะ ไปสมโภชพระนะ บ่ได้ชวน โทรหาผู้ใด ผู้ใดก็รับ หมู่นะ โทรหาหมู่นะ หมู่กระเทยนี่แหละ โทรหาผู้ใดก็รับแล้วก็บ่ รับแล้วก็ อ่านแล้วก็บ่ อ่านแล้วก็บ่ตอบ อยากถามว่าไปเป็นหมู่แน่หั้นนะ อ่านก็บ่ตอบพี่น้อง นางว่ากะซ่าง บ่ตอบกะซ่าง แซ่บแซ่บแท้ พอจะตอบเนี่ยว่า บ่ได้ไปดอก ยาก ก็แล้วคำเดียวเลยพี่น้อง เฮาละแชท เฮาละทักไปทางสายความเนาะ อ่านเอาบ่ตอบ กินนี่ก่อน แล้วหมู่น่ะ บ่ได้ชวนมาเลย ไปสวดมนต์ข้ามปีพี่น้อง คักคือไปทางนี้ แซ่บแซ่บ คุณแม่คือบ่กินเนาะ นางมานั่งกินแล้ว สะออนเขาเจ้ามีเงินเนาะพี่น้อง เห็นเฮือนบุญวัน บุญวัน บุญวัน แถวทางไปนะ เฮ็ดผักกะเทศแถวแซว แถวทางดำ แถวถนนดำนะ แซ่บแซ่บที่เรามากินนำกัน ตำถั่ว <coughs> หรือว่าเป็นนำหิวข้าวบ่ เออ บ่ต้องกินหลายในมื้อแลงนี่ มื้อนี้นะ เพราะว่ามื้อแลงสิไปนั่งบวชชีพราหมณ์ บวชสมโภชพระ ย้านจะเข้าห้องน้ำ บ่ต้องกินหลายเด้อ แซ่บ แซ่บ แซ่บเบิดพี่น้อง โอ้ย แซ่บเบิดแถวนี้มันหวด ซอยข่อยแน่ ซอยข่อยแน่ นี่เด้บ่วงสดด้วยแล้ว ต่อไปเลยกระทานี้สิจีกนำหลัง หิวข้าวแฮงขนาดว่าเรียกว่าอีก มื้อใดกับมื้อนั้นหิวข้าวนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แค่มื้อนี้ก็จักเป็นหยัง เพื่อจะได้เวียกได้งานก็จน 11 โมงครึ่งจนจักเที่ยง จั่งได้ออกจากถ้ำ ออกจากหม่องเฮือน จักเฮ็ดหยังบ่รู้ บ่ฮู้เรื่อง จับออกจับเข้าอยู่แล้ว สวยเอาซื่อๆ เบิดเวลาเอาซื่อๆ ว่าซั่นซะ เหนียวๆ ข้าวปุ้นก็ได้ มันร่วงมันหล่นเนาะ ขออนุญาตนะครับ น่ะ พริกอันนี้ ผักแท้ผักคักแท้พี่น้อง ผักกาดตุ๊ด แนวอยู่ได้กินก็อึด บ้านนอก บ้านนอกบ้านอึดก็อึดพี่น้อง ข้าวเหนียวกับข้าวปุ้นบ่คือกัน ข้าวเหนียวผัดแข็ง นี่นะ นุ่ม เป็นจั่งใดเนาะ ก็ย้อนฉุๆ ใส่มันนี่เนาะ แซ่บ เมื่อยเด้พี่น้องมื้อนี้ หิวแฮงอีหลี อันนี้ก็บาดปาก ถ้าไปเฮ็ดคมแท้เนาะพี่น้อง เบิดถ้าอันนี้นะ หรือว่าเป็นนำปากเฮาอันนี้บ่ หมู่เขาคือบ่เห็นบาด อันไปเลาะนั่นเบิ่งอันงานบวชอันนั้นน่ะ ชีพราหมณ์น่ะ บวชสมโภชน่ะ แนวกินก็บ่ได้มีนะ ว่าจะซื้อมากิน บ่มี ปิ้งไก่ปิ้งหยัง แถวร้านค้าแถวแคมทางก็บ่มี แซ่บ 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 บักถั่วกับถั่วในเฮือนนี่แหละ มาแล้วมาเอิ้นใส่คุณแม่ว่า แม่อยากกินข้าวเด้ ว่าซั่น มีหยังกิน เพิ่นน่ะ บ่มีแหละ แม่ก็จ้ำปลาแดกบางไดมันก็แล้ว เพิ่นน่ะ ก็ไปบิดบักถั่วมาตำ เพิ่นน่ะ ตำไปตำมา ตำไปตำมา คิดพ้อว่ามีขนมจีนก็เลยเป็นคลิปไปเลย คุณแม่คือสิบ่มา อยากกินหลายนะ มื้อแลงไปนั่งข้ามคืนสิบ่ได้นะ สวดมนต์ข้ามปีมันก็ดีแหละพี่น้อง ไปเด้อ ไปเด้อ มันก็เด้อมื้อแลง นี่ได้บ่ดีสิได้ปัดเป่าออกไปหั้นนะ นี่ได้ดีก็ขอให้เข้ามา ก้างปลาแดก เผ็ด นั่นก็สิอย่าแปลกใจ มื้อแลงประมาณ 4 โมงก็สิเตรียม ใครจะว่าถนนดำ ทางดำไปทางนี้ ทางนี้ ทางดีนะ บ่ย้านดอกไปผู้เดียว ว่าสิบ่ใส่ ผัดอยาก ใส่บ่ ใส่บ่ ของมักนี่ ของโปรด ใส่ซะตอนหนึ่ง แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นนำนางหิวข้าวอยู่บ่ หรือว่าแนวใดวะ โอ้ย เป็นคนโหลดเด้ อยู่คิงนิ่ง อิ่มแล้วพี่น้อง วันนี้นะ อยู่แล้ว เอาละครับพี่น้อง ก่อนไปก่อนจากก่อนลา ก็อย่าว่ากันนะพี่น้อง ข้าวข้าวกินมื้อนี้นะ เผ็ดแฮง หิวแฮง อย่าลืมกำลังใจ กดไลค์กดติดตามพี่น้องเด้อ พี่นางนะพี่น้อง คือแม่ใหญ่อันน่ะ ลาวเฮ็ดคลิปคือกันนี่แหละ ลาวว่า กดติดตามให้เด้อ อย่าเบิ่งซื่อๆ ได้ ลาวว่า จักแม่ใหญ่หยังแหละ ลาวก็กิน เฮ็ดคลิปกินเนี่ยแหละ เมื่อยแล้ว พี่น้อง มีแฮงแล้วบัดนี้ ลาวใส่ลาวใส่ ลาวใส่ลาวใส่ ทำงัวน้อยกินกล้า สบายดี